คือเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
อยู่ยุทธก็ยุทธก็มาเว้ย โอเค หลังจากที่ฉันพยายามหลบหนีจากมัน จนฉันถูก teleport ไปยังที่ไหนสักแห่ง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความมืดและเขาวงกตอันซับซ้อน ฉันได้ยินเสียงของพวกสัตว์ประหลาดอยู่นอกโถงทางเดิน เสียงของพวกมันฟังดูน่ากลัวมาก ฉันต้องหาทางหลบหนีออกไปถึงแม้ว่าจะอันตราย แต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะรอดชีวิต โอเค
สวัสดีอีกครั้ง
เฮ้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับทัศนคติแบบ 4.0 คุณจึงต้องถูกลงโทษ การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต
โอ้ไม่นะ
และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
นี่มันไม่ตลกเลยนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
ใช่
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ฉันจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
อะไรกัน อีกแล้วเหรอ
เมื่อคุณฟังเสียงแล้วให้คุณตะโกนว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
นี่มัน กลิ่นของคนโกหก ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้สนุกกับการลงโทษละกันนะ
โอ้ ไม่นะ
เขามีแต่นี่มันรสชาติของคนโกหก อันนี้คือกลิ่นของคนโกหก แบบนี้ก็ได้เหรอวะเนี่ย อะไรเนี่ย หน้ากาก หน้ากากอะไรเนี่ย วางคืนก่อน ประทัด ประทัด จะว่าไปเดี๋ยวขอเช็คของก่อนละกัน คลังแสงครับ น้ำดื่ม เมื่อดื่มแล้วพลังงานจะถูกฟื้นฟูจนเต็ม น้ำดื่มยี่ห้อสไปร์ ชุดปฐมพยาบาล ฟื้นฟู 50 HP ไฟฉายให้แสงสว่างโดยใช้แบตเตอรี่ แสดงว่าแบตมีหมด ประทัด ระเบิดขนาดเล็กที่ส่งเสียงดังจนกลบเสียงฝีเท้าคุณได้ เป็นประโยชน์มากในการหลอกล่อสิ่งมีชีวิตสติปัญญาต่ำ คล้ายๆกับดอกไม้ไฟถูกใช้ครั้งแรกในประเทศจีนสามารถเก็บรวมกันได้ สิ่งมีชีวิตสติปัญญาต่ำเหรอ ช่างเถอะ กุญแจ โอเค ปลดล็อก เก็บรวมกันได้ ไฟแช็ก ให้แสงสว่างโดยไม่ใช้แบตเตอรี่ หน้ากากกันแก๊ส ของดีที่ผลิตจากซาตานัสแลบ ไม่สามารถกันฝุ่นได้ แต่สามารถลดวิสัยทัศน์การมองเห็นคุณได้ นอกจากนี้ทำให้หายใจลำบาก จนฟื้นฟูพลังงานได้ช้าลง ของดีจริงๆ ดีที่ทำให้เราตายเร็วขึ้นเลยดิ ตุ๊กตาโอเคอ่านไปแล้ว จะบอกให้นะว่าคลิปเนี่ยความจริงอ่ะอันนี้ผมอัดรอบที่2นะเพราะว่ารอบเมื่อกี้เนี่ยผมอัดไปแล้วแต่เหมือนมันมีปัญหานิดนึงผมก็เลยเลยอัดใหม่ เพราะที่ทางเข้าระเบียงคุณไม่สามารถสู้กับมันได้สิ่งที่ทำได้มีเพียงวิ่งหนีและหาที่ซ่อนถ้าเป็นไปได้อย่าพยายามวิ่งเพราะมันส่งเสียงดังการคลานจะไม่ส่งเสียงใดๆสิ่งที่คุณต้องทำคือตามหาถุงข้าว5ถุงและนำไปวางที่แท่นบูชาทางออกจึงจะปรากฏควรหาเข็มทิศติดตัวมาด้วยเพราะเข็มสีแดงจะนำทางคุณให้ไปที่นั่นฉันจะทิ้งโน้ตไว้ที่นี่เอาไว้เผื่อมีใครมาติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน ไหนลองอ่านน้อนหน่อยดิน้อนมี4ตัวแต่เราเจอไปแค่ตัวเดียว ซอมบี้ปลาหยุด อย่างชอบเลยภาพประกอบ ปลาหยุดธรรมดาธรรมดามันต้องรอเรือ2ตัวนะมีสมองเพียง 84,000 เซลล์ อย่างชอบเลย 84,000 เซลล์ สมกับซอมบี้ดีนะเพราะซอมบี้มันสมองมันไอ้นี่อยู่แล้ว มันจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วเพราะว่ามันจะเดินแบบเหมือนซากศพ เดินได้อะ มีสมองเพียง 84,000 เซลล์เหมือนปลาหยุดธรรมดาอื่นๆน้องจะได้ยินเสียงคุณหากคุณกำลังวิ่งอยู่เมื่อคุณอยู่ใกล้ๆน้องหัวใจคุณจะได้ตึกตัก เขินเหรอเปล่าแม่งยังมาแดกเขาเนี่ยแหละ โอเค
A few moments later.
ใช่ก่อน เฮ้ย ไฟฉายเยี่ยม ใช้คุ้ม มี2ถุงเลยมีประตู2บาน ตุ๊กตา กุญแจเยี่ยม ยา เป็นยาสีเขียว ชุดปฐมพยาบาลเล็กแสดงว่าอาจจะฮิวได้ประมาณสักนิดนึง โอเค ก็ยังดีประตูพัง โอเคยังไม่มีเสียงเมื่อกี้หูฝาด ยา2ชุด น้ำดื่ม โอเค หินเรืองแสง วางกับพื้นให้แสงสว่างและเมื่อวางไปแล้วสามารถนำเก็บคืนมาได้สามารถรวมกันได้อ๋อแสดงว่าให้แบบเขาเรียกว่าไงอะ วางไว้ตามทางมันจะมีแสงสว่างนั่นเอง โอเค ไหนลองให้ดิ ไปฉายดีกว่า โอเค เฮ้ย เฮ้ยเสียงคุ้นๆว่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล และ
เสียงใกล้มาก
และพื้นที่ต่างๆของประเทศในหลายพื้นที่ เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน และเหตุการณ์ดังกล่าว
ผ่านไปทางไหนวะเนี่ย
มีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
เฮ้ย เสียงมาละ
ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนทุกคนนั้น เพื่อให้
เฮ้ย เหมือนยินเสียงเด็กว่ะ ไฟฉายกระบอกหนึ่งเหรอ เอาตรงไหมได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ยผมว่าอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เสียงมาอีกแล้ว
ตั้งแต่วันที่ 22 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช
เสียงมาทางขวาทางซ้าย
2551 เวลา
แต่แผ่นนี้ก็ยินเสียงเด็กเหมือนกัน
เป็นต้นไป
ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน
ทั้งนี้ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบ ดำเนินวิถีชีวิตและประกอบอาชีพต่อไปตามปกติ
ยาเปิดไว้ก่อน
ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม
มีตู้เยี่ยม
ปฏิบัติหน้าที่ตาม
ล็อกเหรอกุญแจกัน โอเค เฮ้ยถุงข้าว ได้แล้วหนึ่งถุง ล็อก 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 ต้องหากุญแจ3ดอกมาเปิดใช่ไหมเนี่ย นี่มาเปิดประตู3บานนี้ ถังขยะทิ้งหินดีกว่า ไอเสียงเด็กเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันคือเสียงอะไรแต่รู้แค่ว่าถ้าผมไปหามันเนี่ยชิบหายแน่ๆ ปิดไฟดีกว่า ทางนี้ไม่สำรวจเลยว่ะเหมือนต้องผ่านว่ะ ลองขวาก่อน เฮ้ยทางที่ยังไม่มา ถ้าหลงมาผมจะเปิดประตูทิ้งไว้นะการหลงทาง โอเคเสียงพิทต็อปมันไปไกลแล้ว เฮ้ยอะไรกุญแจเสียบ
การ
ยา
ตามสถานการณ์ความรุนแรง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล และพื้นที่ต่างๆของประเทศในหลายพื้นที่
ตุ๊กตา
เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต
เสียงไกลมาก
ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว
ถุงข้าว
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
เฮ้ยเปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนแล้วกัน
ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมนั้น
เผื่อมองไม่เห็น
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับห่วงที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง
เฮ้ยกุญแจ
เศรษฐกิจสังคม
หยิบเลย
และ เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย คณะรักษาความ
เฮ้ยทางนี้ยังไม่เคยมา ทางนี้มาละ อะไรเนี่ย กระสุนพระราชทาน อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เปิด โอ้ตู้เพียบเลย เฮ้ยกุญแจ สวย ตุ๊กตา ประทัด
ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผน ของทางราชการ ดังที่เคยปฏิบัติ สำหรับ ข้าราชการทหาร ตำรวจอาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆที่มีอาวุธ เพื่อใช้ในราชการของหน่วย ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง
มันเดินผ่านไปเมื่อกี้เลย
และอาวุธโดยเด็ดขาด เว้นแต่จะได้รับคำสั่ง จากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติแต่เพียงผู้เดียว สำหรับคณะทูตานุ
ไหนขอลองเช็คไอ้นี่ดิของไอ้ดิ กระสุนพระราชทาน มาจากไหนไม่รู้แต่โดนคุณแน่ๆทำให้ศัตรูสตันเป็นเวลา1 วิเมื่อยิงโดนในแต่ละนัดโอเคถือว่าดีอยู่ มา
ทูต กงสุล
เอาทางนี้ทางนี้
องค์กรระหว่างประเทศ
มันเดินไปทางนี้แล้วทางนี้
รวมทั้ง ชาวต่างประเทศที่พำนักอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทย คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ทางนี้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ ล็อก ไม่เป็นไรเรามีกุญแจ2ดอก ใช้เปิด ถุงข้าว สวย ช่องเก็บของเต็ม ไฟฉาย งั้นเดี๋ยวผมใช้ไฟฉายเล่นก่อนแล้วกัน ล็อก
เรื่องการ ราชการของประเทศ ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
อะไรเนี่ย
ที่กรุงเทพมหานคร
เฮ้ยถุงข้าว
เขตปริมณฑล และพื้นที่ต่างๆของประเทศในหลายพื้นที่
ปิดก่อน
เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
หน้ากาก โอ้มันไปแล้ว
ของประชาชนโดยรวมนั้น
อะไรเนี่ย
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
เครื่อง teleport
กลับเข้าสู่สภาวะ
ไหนลองดูดิเป็นยังไง เครื่อง teleport คุณไปยังที่ปลอดภัยเฉียบ รู้สึกเหมือนจะได้ถุงข้าวประมาณสัก4ถุงแล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค
โดยเร็ว ประชาชนในชาติ
บานนี้ล็อก ตรงนี้มีตู้ ไม่อยากเดินผ่านห้องนี้ด้วยว่ะ สัมผัสได้เลยว่าถ้าเดินผ่านเนี่ยน่าจะพบกับความชิบหายแน่ๆ แต่มันเป็นทางเดียวที่ผมยังไม่เดินมาไง เอาวะลองดู ปิดไฟก่อน
สวัสดีครับ
เหี้ยวะโอ้โหมาแล้วไง
เราได้ร่วมกัน
อะไรไม่รู้แหละผมวิ่งก่อน
มีปัญหาก็มาครั้งใหม่เสมอ
เฮ้ย ไหน
เธอคือแรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อเธอยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน
โอ้โหมืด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  อยู่นี่ประยุทธ์ก็มาเว้ย
ตรงๆครับ
ปิด
เหนื่อยเท่าไร
ปล่อยปล่อยไอ้วันนี้ไอ้เด็กชายประยุทธ์
จันโอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ
เป็นผลให้ประชาชน
พร้อมฝ่าฟันยังคงมีศรัทธา
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย กินข้าวแล้วไปเกิดใหม่
ประกาศ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นมันยังไม่รู้เลย
คือเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ